ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่นะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าช้าเกินไปหรือเปล่านะ เพราะว่าผมอะอ่าไม่ลงคลิปเลยเพิ่งมาลงวันที่สามนะครับของเดือนมกรานะ โอเคนะครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้ว HGM อยู่ในเกมเศรษฐีเหมือนเดิมนะครับ ประจำวันพุธนะครับเพื่อนๆ ก็เว้นนี้เป็นเว้นตัวละครหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ดิเป็นจี้ดิผมยังไม่ดูอีเวนต์เลยนะ โอเคเป็นเวนจี้นะครับ เป็นจี้หมวกหุ่นและกามาเหรอ เดี๋ยวนะ ผมขออนุญาตดูแป๊บนึงว่ามีจี้อะไรมาบ้างนะครับ อ๋อมีจี้เก่ามาด้วยนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น limited นะครับ เป็น skin นะ อ่ะ แล้วก็เป็นจี้ใหม่นะครับเพื่อน สามารถอัปเกรดอ่าไฟปีศาจในตำนาน S บวก <laughs> ด้วยด้วยจี้วัตถุดิบวัตถุดิบสีดำอะคือเราต้องเติมอัพหรอ หรือว่าเราต้องหายังไงวะ เอออันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ก็ตามหาครับ เป็นน้ำยาสีน้ำเงินนะครับ A แล้วก็น้ำยาสีชมพู A บวกนะครับ เพื่อนำมาแลกเป็น S S หนึ่งชิ้นนะครับ กล่องสุ่มจี้เกลือได้เลยนะครับ ส่วนอีกหนึ่งชิ้นนะครับ แลกเป็นวิญญาณแห่งป่าได้ครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คโอกาส สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สร้างแลนด์มาร์คเพิ่มบวกห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเมื่อไม่แสดงผล เอ้ยหนึ่งอันก็แลกจี้ได้เหรอ ถามจริงนะครับ อันนี้คืออะไร แต่ถ้าเราแบบว่าเก็บสะสมมาใช่ไหมอ่า เราไปเก็บมาสองชิ้นน่ะ เราก็จะแลกเป็นจี้นี้ได้เพื่อน จี้อะไรวะ จี้นี้ได้ครับ ไฟปีศาจได้ ไฟปีศาจเนี่ย เมื่อเรา นะครับ เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยตกแลนด์มาร์คของตัวเองหรือว่าก่อสร้างเนี่ยโอกาส ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช้ไฟปีศาจ อันนี้จะเป็นเหมือนกับซาโฮเลยครับเพื่อน แล้วก็เราสามารถเก็บอัปเกรดได้เป็นไฟปีศาจพระเจ้าเพื่อน โอ้โห นะครับ ก็ skill แรกเหมือนกันเลย แต่เพิ่มของทางด้านเมื่อฝ่าย เอ้ย เมื่อเราตกไฟปีศาจของของชั้นนะครับของตัวเองเนี่ย ก็จะมีโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ปล่อยปิวฝ่ายตรงข้ามเนาะ ก็คือจะเป็นบังคับย้ายไปยังแลนด์มาร์คที่แพงที่สุดของชั้นเนาะ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ใช่ไหม อ๋อ แล้วเราแบบว่าจะยกเว้นค่าผ่านทางด้วยเมื่อเป็นเมืองฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนอันสุดท้ายครับ ไฟปีศาจตำนานครับเพื่อนๆ โอ้โห ความสามารถยังแปลไม่ครบเลยนะครับ skill แรกเหมือนกันเลยนะครับเพื่อน ก็จะเป็นลูกไฟเนาะ skill สองเนี่ยก็จะเป็น ผมเดาๆนะ จากดูจากโค้ดแล้วนะครับ ประมาณอารมณ์แบบว่า หกสิบห้าเซนเพิ่มค่าผ่านทางที่แพงสุดไหม เอ้ยไม่ใช่ดิ หกสิบห้าเซนเพิ่มค่าผ่านทางที่แพงขึ้นกับฝั่งตรงข้ามทั้งหมดปลายแถวนะ ประมาณนี้นะ เออเพื่อน ต่อมาครับ ก็จะเป็นแลกเปลี่ยน limited นะครับ ใครมีจี้ก็สามารถซื้อไอ้พวก skin มาแลกเปลี่ยนได้เนาะ แล้วจี้ที่มาในหลังรอบนี้ครับ ก็จะเป็น อ่า โดนก๊อปเปอร์ โดน โดนก๊อปปี้ซูเปอร์เรเวชั่นนะเพื่อน โอ้ย ผมเป็นร้อนในนะครับ พูดลำบากแล้ว เป็นร้อนในโคตรบ่อยเลยเพื่อน แล้วก็เรืออากาศโล่นะครับ บัตรเชิญกุหลาบ แล้วก็จะเป็นเกาะลอยฟ้าที่ถูกในเทศนะครับ ส่วนของทางด้านจี้ใหม่เนี่ย ไอหุ่นและการทำอะไรได้บ้างไปดูกันนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย อันนี้ดี ผมว่าหมวดนี้ดีครับเพื่อน ใครไม่รีบรอทำ dark ได้นะ แต่ผมมองว่าสาย ซี ซี ควรต้องมีครับ ผมเนี่ยน่าจะทำจี้นี้แหละเพื่อน เพราะว่ามันมีโอกาสเท่าไหร่รู้ไหม โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะป้องกันด้วยเพื่อนสองครั้งเพื่อน ป้องกัน skill แล้วก็ดักจับเว้ย มันเป็นไทเทเวอร์ชั่นไล่การเองนะครับเพื่อน ถือว่าดีครับ อันนี้ผมมองว่าเป็นจี้ที่ดีที่สุดในอีเวนต์นี้แหละ <laughs> นะครับ แล้วก็ปิดมารู้สึกว่าจะได้อันนี้ไปด้วยเพื่อน เออ เฮ้ย ผมว่าเราทำเวนี้ดีกว่านะ ทำหมวกมาแล้วก็เราไปลุ้นไอ้จี้พวกนี้ต่อครับเพื่อน ไอ้ไฟปีศาจอะไรเงี้ย เออ ผมก็อยากลองทำดูเหมือนกันนะครับ อืม ก็ อ่า ไปดูของขายกันบ้างแล้วก็เรทอัตราสุ่มกันบ้างเนาะ อันนี้ครับเป็นร้านค้าลึกลับเนาะ แล้วก็เป็นร้านค้า flash sale นะครับ ตามนี้เลย มีขายนี้ด้วยเพื่อน โอ้ มันเป็นตั๋วสุ่ม A บวกเว้ย เราต้องเติมตังค์เพื่อเอามาอัปเกรดแล้วเนี่ย ถามจริงสมัยนี้ อ่ะ อัตราการสุ่มนะครับเพื่อน ก็จะมีโอกาสได้น้ำยาสีดำนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง โอ้โห พระเจ้า เราต้องเติมเงินอัปเกรดนะเพื่อน โอเค มาปีใหม่ก็ขายยับๆเลยนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยก็ A นะ อยู่ที่ สองจุดแปด นะครับ A บวกนะฮะ สีชมพูเนี่ย ศูนย์จุด เอ้ย หนึ่งจุดศูนย์ห้าศูนย์ นะเพื่อน ที่เหลือก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เชี่ยแม่งยากสัตว์เลยนะฮะ ก็ใครทำเวนนี้ก็คิดดีแล้วกันนะ ใครที่แบบจะทำไอ้ที่ไฟปีศาจตำนานหาเหวอะไรนั่นน่ะ อ่ะ ต่อมาครับของขายครับ ก็ใครที่ไม่อยากเติมเงินนะ ก็มีของมาขายตามนี้เลยนะเพื่อน เราสามารถใช้เงินซื้อได้ครับ แล้วก็เป็น skin สามสิบห้าบาท ซื้อได้สอง skin นั้นเพื่อน หนึ่งแถมหนึ่งนะครับ แล้วก็มีไฟปีศาจมาขายนะเพื่อน อันนี้เป็นตั๋ว อ่า A บวกนะครับ ต่อมาครับพิเศษนะครับเพื่อน ก็ เฮ้ย อันนี้เป็นไฟปีศาจ S เหรอ อ๋อ เป็นแสง อ๋อ ที่เหลือเป็นแสงหมดเลยเพื่อนนะครับ อันนี้เป็นร้านขายแสงนะ ส่วนราคาพิเศษนะครับเพื่อนเราสามารถซื้อได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำยาอัปเกรดนะเพื่อนเราต้องไปอัปเกรดจี้ได้นะฮะ ก็อยู่ที่ราคา สิบ บาทนะฮะ อันนี้หนึ่งชิ้น แล้วก็ สองถึงห้า ชิ้นน่ะอยู่ที่ สามสิบ สามสิบห้า บาท ซื้อได้ไม่จำกัดนะเพื่อน แล้วก็เป็นกล่องจี้เกลือนะครับ มีรวมถึงจี้ใหม่ด้วยว่ะ เฮ้ย เราลองซื้อก่อนไหมนะฮะ อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทางด้านของขายนะ เราไปดูอีเวนต์ของทางด้านการเล่นกันบ้างนะครับ ก็ตามนี้เลยเพื่อน เล่น <laughs> เล่นอะไร เล่นนะครับ Triple Line Prism นะครับ มีร้อยเพชรด้วยนะ แล้วก็แจกลูกบาศก์ทองกับลูกบาศก์เพชร สองถึงห้า นะครับ ห้าตานะ ทุกวันนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเล่นครบนะ อ่ะ เราไปลองเปิดของดองกันก่อนละกันนะเพื่อน โห เวนนี้ผมว่าจะทำจี้ไอ้นั่นผมว่ายากว่ะ เราต้องซื้อของมาอัปเกรดนะเพื่อน เปลืองเงินมากเลยนะฮะ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันทำยังไงด้วย มันเหมือนคล้ายๆกับของเกาหลีป่ะ เออ ใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะเพื่อน นะครับ คลิปนี้ก็ถ้าผิดพลาดประการใดผมขออภัยด้วยนะ เป็นคลิปแรกของปีนะ แล้วก็ไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้นนะเพื่อน <laughs> มาเปิดมาคลิปแรกผมก็เป็นร้อนในอีกแล้วนะร้อนร้อนในแบบว่าข้ามปีไปเลยนะเพื่อนยังไม่หายเลยนะตอนแรกก็หายไปแล้วแล้วก็มาเป็นอีกแผลหนึ่งครับ อืม พอเป็นปุ๊บรู้สึกว่ามันจะแบบ ลามไงลามแบบเป็นสองแผลอะไรเงี้ยนะครับ เจ็บมากตอนเนี้ยพูดไปก็เจ็บไปตอนนี้นะฮะ แต่ก็อุ๊ยน้ำยาสีฟ้ามาว่ะตกใจทำไมเนี่ย เฮ้ยผมว่าเราทำหมวกมารีวิวได้นะหมวกนี่คือดีมากนะเพื่อนเป็นหมวกที่ดีที่สุดในตอนนี้เลยแต่ผมคิดว่าผมทำหมวกดีกว่ามานะครับ เปิดไปก่อนเฮ้ย อ๋อคะแนนสูงสุดเหรอลัคกี้เหรอ ใช่ไหม อ่ะใช่ด้วยเพื่อนอ่ะ มันแบบมีเปิดสิบอันเลยป่าวะแล้วเมาส์ผม double อะไรวะเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรนั่นเพื่อนเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวไม่เป็นนะเป็นบางวันเนาะเมาส์อะ ไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าเป็นที่ระบบ ไออย่างที่ผมพูดอะไฟฟ้ามันรั่วเพื่อนอันตรายเนี่ย อุ้ยเอสเลย ไปฮะรัวๆฮะ น่าจะออกยากกว่านะ ว่านะ เพราะว่าของฟรีเราไม่มีเลยไงถ้าของฟรีเรามีเนี่ยผมว่า ลุ้นอยู่นะครับแล้วทำไมมันค้างนานนะ ฮัลโหลเกม อ่ะแล้วมาครับเพื่อนๆผมก็ตัดให้แล้วกันนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันก็ต้องตัดนะเพื่อนไม่งั้นแบบคลิปมันมันเกินไปอ่ะเออ ผมกลัวแบบว่า <laughs> ไอ้นี่ไง ไฟเสียนะ โอเค ไป เราไปเปิดต่อนะเพื่อน เอ่อไหนดูซิ มีแต่ A บวกนะลกนะครับไม่ต้องเปิดแล้วกันถ้างั้น โอเคเราไปสุ่มกันเลยดีกว่ามาเพื่อนผมตั้งงบไว้ประมาณสัก ห้าพัน แล้วกันนะหวัง เราจะแบบหวังน้อยเกินไปหรือเปล่าวะไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะลองดูก่อน ก็เป็นจี้ที่ดีนะเพื่อนแต่รอ dark ก็ได้ครับใครไม่รีบก็รอ dark ก็ได้แต่ผมมองว่าผมอยากทำมาใช้ก่อนเนี่ยเออ ผมชอบสายที่แบบซีซีมากอะเพื่อนคือสายแบบสถานะเนี่ยคือผมชอบเล่นไง ก็เลยอาจจะเหมาะกับผมเว้ย ถ้าแบบอุ้ยมาแล้วว่าหนึ่งอัน ถ้าใครที่แบบไม่ได้เป็นสายผสมอะผมมองว่า เราแบบข้ามก็ได้ครับ ไม่ต้องทำก็ได้ แต่ถ้าใครเป็นสายที่แบบ เอ่อชอบซีซีอย่างอื่นอย่างเต๋าแตกอะก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าดีชาร์จก็ได้ครับ แต่ผมมองว่าหุ่นไล่กาเนี่ยมันทำลายโลกได้เร็วกว่าไงเออเพราะว่าเอ่อกรณีที่เราทอยผ่านใช่ไหมครับ ฝ่ายตรงข้ามก็จะเป็นหุ่นไล่กาอะไรประมาณเนี้ยมันก็จะสายโล่ได้แต่ถ้าฝ่ายตรงข้ามมีการ debuff ก็ยากอยู่นะตึงอยู่นะ ก็ต้องลุ้นให้การ debuff เขาไม่ติดอ่ะ ผมไม่รู้เราสุ่มไปเท่าไหร่ละแต่ตอนนี้คือเต็มอีกละอ่ะ นึกว่าขายกี้ไอจี้กิจกรรมไปด้วยถ้าขายไปคือชิบหายเลย อ่ะ ขอเอโบเยอะๆหน่อยได้ไหมเราสุ่มแบบไม่หวังนะครับเพื่อนคลิปนี้เราแบบ เรามาตามหาด้วยแหละ แบบชิวๆอ่ะ มันใช่อันนี้เปล่าวะ ผมสุ่มผิดปะ ก็ไม่ได้ดูหาเหวอะไรนะ ผมก็ สุ่มๆแม่งเลยแล้วกันอะไรเงี้ย มันใช้กี่ชิ้นวะเพื่อน สี่หรือห้าวะ เดี๋ยวเราสุ่มแบบคะแนนลัคกี้ครบสิบเราไปดูกันนะ ถ้าใช้ห้านี่ผมว่าเหนื่อยอยู่นะ ประมาณหมื่นนึงน่าจะ ต้องมีอ่ะ เออ ถ้าใครแบบ ไม่ออกจริงๆอ่ะ ว่าหมื่นนึงต้องมีป่ะ ปึ๊บ โอ้โห น้ำยามาเต็มเลย ถ้าน้ำยาไปฟิกได้นี่จะดีนะ ผมไม่มั่นใจว่าเวนนี้แบบมีแบบฟิกหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เข้าไปหน้า อ่า ขายจี้แต่ไม่น่าไปเข้าไปดูแบบหน้ารวมนะ เพราะว่ากิจกรรมผมไม่ได้อ่านเนี่ย ไม่ได้อ่านกิจกรรมประกาศนะ อ่ะ เราเปิดคะแนนลัคกี้ปุ๊บ เราจะไป ดูกัน ว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะไอ้จี้นี้ฮะ ก็น่าจะมาแทนทุกหมวกเลยสำหรับผมนะ แต่จริงๆหมวกหมวกที่ดีสำหรับ สำหรับผมอีกอันหนึ่งอ่ะ น่าจะเป็นหมวกระเบิดนะครับเพื่อน หมวกระเบิดนี่คือผมใช้ประจำนะ ก็เต่าแตกกับอดิชาเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ละ แต่ไอตัวนี้ผมใส่มาเอาเกาะเฉยนะ <laughs> ไอตัวที่ผมเล่นอ่ะไอไนกี้เนี่ย โอ้โห สีฟ้าอย่างเยอะ เห็นแบบไกลๆ ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับ เราแลกวิญญาณป่าได้นะเพื่อน เป็นโดรนนะเพื่อน เออ ใครที่แบบ อ่า สุ่มได้ฟรีเนี่ย แล้วไม่มีจี้โดรนมาแลกจี้โง่นี้ได้นะเพื่อน <laughs> ก็ ก็คือแบบว่ามันใช้จี้เดียวไงในการแลก อ๋อ ใช้สี่เหรอ อุ้ย เก็บง่ายอยู่นะ แปดอัน แปดอันเท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ทีนี้ มาดูกันนะเพื่อน แปดอันก็ ก็จริงนะครับ แต่ผมจะหมดเท่าไหร่ล่ะ โอ้โห อือหือ เออ มาหน่อย มาหน่อย อย่าให้แบบคอยเยอะ อย่าให้คอยเยอะ มาไหมไม่มานะ มาได้ปะ ไม่มาเลยวะ มาหน่อย มารัวๆหน่อย ผมจะได้แบบ โอ้โห ทีนี้ A บวกขึ้นเยอะนะ แต่แบบไม่มาครับ ไม่ใช่หรอก ผมขี้เกียจเคลียร์คะแนนลัคกี้ไงประเด็นมันเต็มอ่ะ มันไม่มีเปิดทั้งหมดนะเพื่อน หรือมีวะ หรือผมไม่รู้เองวะ สูตรเปิดทั้งหมดมีไหม อือหือ ไม่มีเลยฮะ อ่ะ เต็มอีกแล้วนะครับ รอบที่แปดสิบเก้า แล้วสุ่ม S ไปเลยได้ไหม ผมขี้เกียจลุ้นว่ะ แต่ แต่มองว่าถ้าสุ่มจริงๆอ่ะ ให้สุ่ม A ดีกว่านะเพื่อน มันมีโอกาสออก A บวกไง แล้วทีนี้คือแบบถ้าเราได้มาเนี่ย มันจะประหยัดเพชรไปแบบค่อนข้างเยอะเลยเพื่อน เออ คือแบบจี้หนึ่งเนี่ย A บวกจี้หนึ่งผมว่าประหยัดไปประมาณ สองพัน เพชรได้เลยนะ ถ้าใครแบบดวงแย่จริงอ่ะ เนี่ยของผมเนี่ย สามพัน ใช่ปะ ได้แค่เท่าไหร่เอง ได้แค่หนึ่งชิ้นเอง S นะฮะ น่าจะหมื่นกว่าได้อยู่อ่ะ เพื่อนเจ็บหนักไหมเนี่ยเว้นเนี่ย ตั้งเป้าหมายไว้ ห้าพัน ตอนนี้น่าจะ เกินไปเยอะแล้วฮะตอนนี้ ไป มาไหม โอ้โห โอ้โห เรทกึ่มมาก เรทกึ่มมาก เขาได้ test rate ก่อนไหมเนี่ย ก่อนจะมาให้เราสุ่มเนี่ย เรทกึ่มจริง มาละ A นะ A นี่เต็มไปละ S ก็มาครับ โอ้โห A บวกมาอย่างเยอะ แต่ไม่มี แต่ A นี่คือเยอะไปแล้ว วันนี้ใครขาด A มาเอากับผมได้นะเพื่อน A น่าจะมีเป็นแสนอะบอกเลย ถ้ามันใช้อัปเกรดหรือ fix ได้เนี่ยผมว่าดีมากเลยนะเวนเนี่ย เอาตรง อ่ะ เป็นจิ้มผิดไปจิ้มจีใหม่เนาะโอเคนะ ดูกันโอเค ก็ได้กี่อันแล้ว โอ้โหเพิ่งได้อันเดียวเหรอ ถามจริง หมดไปเท่าไหร่เนี่ย แพงมากนะเพื่อนจีเนี่ย มันเล่นผมแพงมาก อือหือไม่มา มาหน่อย โอ้โห S รัวๆ ขอเถอะ ถ้าไม่มีแสงอะอย่ามี S เลย เพราะว่าผมขี้เกียจเคลียร์ช่องไว้ไม่ใช่หรอก นั่งเคลียร์จี้ดีกว่า นั่งอัปเกรดต่อนะ ให้มันว่างสักสองร้อยช่องแล้วกัน จะได้สุ่มมันๆนะ เวน่า การ์ดก็เต็มเหมือนกันตอนนี้ โมเดลเก่าๆก็ไม่กล้าขายนะเพื่อน เพราะว่ามันหายากไงนะครับ สะสมไว้ มาหน่อย โอ้โห ไม่มาเลย มาหน่อย ไม่มาเลย มาหน่อย โอ้โห ยากจัด หมดไปแล้วตอนนี้ นะฮะ จะห้าพันแล้วเพื่อน ได้เพียงแค่ หนึ่งชิ้นนะครับ S นะ โอ้โห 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 ไม่มีเลยเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห อย่างยาก หรือว่าเว้นที่แล้วผมดวงดีเกินเลยวะ มันก็เลยแบบว่าให้เว้นที่ผมยากวะเพื่อน <laughs> เว้นที่แล้วผมสุ่มไปเท่าไหร่วะ ห้าพันมั้งเพื่อน เอ้ย แปดพันดิ ผมออก S มาประมาณห้าชิ้นน่ะเพื่อน เออ แล้วมาหนึ่งอันครับ สถานะคะแนน lucky นะเพื่อน เดี๋ยวผมจะข้ามช่วงคะแนน lucky ไปแล้วไปแล้วกันนะเพื่อน เดี๋ยวผมจะตัดไว้นะ ถ้าถ้ามันมี A บวกเนี่ย ก็คือผมจะเอามาให้เพื่อนดูแล้วกัน แต่ถ้ามันมีไม่มีเดี๋ยวผมก็จะตัดออกนะครับ อ่ะ มาต่อนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมจะตัดคะแนน lucky ไปให้หมดเลยเนาะเพื่อน อ่ะถ้าใครที่ดูถึงคลิปนี้นะครับ ตอนช่วงแรกๆแต่ผมตัดออกนะ แล้วก็ไอ้ช่วงเมื่อกี้เนี่ยคือผมจะเป็นพูดไปก่อนนะ ผมลืมนะว่ามันตัดออกได้ไง ผมจะเอาแบบสำคัญสำคัญให้ดูแล้วกันนะคะแนน lucky นะ เพราะมันเปลืองเวลาเกินเนาะกับช่วงตอนขายด้วยนะครับ อ่ะ จะได้แบบว่าดูกันแบบ enjoy enjoy แล้วกันนะครับ อือหือ ไม่มีเลย มาดิ มาสักหน่อยดิ ไม่มีเลย อ่ะ ยังอีก ยังอีก สุ่มเพชรไหลเป็นน้ำ อื้อหือไหลเป็นน้ำ โอเค เดี๋ยวคะแนน lucky จะเต็มแล้วนะเพื่อน เดี๋ยวผมก็จะไปขายต่อ เอ้ย ไปสุ่มต่อนะครับ เราไปเจอกันตอนที่สุ่มเสร็จแล้ว อ่ะ แล้วมาครับเพื่อน เราก็เคลียร์เรียบร้อยนะ อ่ะ เปิดต่อนะ โอ้โห เอ มารัว ผมบอกแล้วว่าเว้นนี้ผมไม่ขาด เอ แน่นอนนะ ถ้าผมขาดนี่คือ โอ้โห ไม่น่าพูดเลย มารัวๆเลย ขอ เอ บวกได้ไหม ปีใหม่ทั้งทีนึงนะ คือชิบหาย เจ็ดพันแล้วเนี่ยใช่ไหม แล้วเจ็ดพันแล้วนะเพื่อน หมดเก้าร้อยนี่คือเจ็ดพันนะ โอ้จี้หนึ่งหมื่นหนึ่งแพงอยู่นะ ทำไปเล่นไปเพื่อน โอ้เอรัวๆ เอ แบบไม่มีอะไรกั้นเพื่อนๆ มันออกเยอะเกินไปหรือเปล่า ถามจริง เอ เนี่ย ปล่อยเรท เอ บวกบ้างนะฮะ แล้วก็ไอแสงอัปเกรดไอ เอ บวกสีดำเนี่ยคือใครที่แบบจะเป็นสายฟรีแล้วอัพนะ ผมไม่มีทางรู้เลยเพื่อนเชื่อผม <laughs> โคตรยากอะ ถ้าจะได้นี่คือแบบ เหมือนใช้ดวงแบบปีนี้ไปแล้วอะไรเงี้ย ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเคลียร์คะแนน lucky กับ เดี๋ยวขายก่อน ค่อยเคลียร์ โอเคมา ยังขายได้อยู่นะ เก้าละ ปึ๊บ โอ้โห เต็มอีกละ โอ้โห แม่งไม่มีเลยเพื่อน อ่ะ ขออนุญาตไปเคลียร์คะแนน lucky ก่อนนะครับ แล้วก็ไปขายจี้ด้วยนะครับ เฮ้ย แล้วผมได้ เอ บวกจากคะแนน lucky อันที่สองนี่ไงเพื่อน เออ ตอนแรกนึกว่าไร้ค่านะ มันไม่ไร้ค่านะเนี่ยเพื่อน ได้มาเฉยนะครับ อันที่สองเนี่ยครับ โอเค เราได้ เอส จากคะแนน lucky มาหนึ่งชิ้นแล้วนะเพื่อน ก็อันนี้ผมแนะนำนะ ใครที่มีเวลาเหลือจริงๆเนี่ย สุ่มดีกว่านะ ไปครับ ลุยต่อนะเพื่อน ว่างประมาณเกือบร้อยที่นะ ก็น่าจะได้ประมาณสามชิ้นแล้วปะ อุ้ย โอ้โห มาแล้วว่ะ ขาดอีกหนึ่งปะ มาไหม โอ้โห ไม่มาว่ะ จริงผมเติมก็ปิดได้นะเพื่อน อันไหนวะ อันนี้ปะ แต่ผมแบบสุ่มไปแล้วดิ เอาไว้เติม skin ดีกว่าไหม มันมี skin ป่าวะ เป็นนี้ เอาไว้เติมเพชรกับ skin ดีกว่านะ ยังไง ยังไง มาหรือเปล่า มาไหม ไม่มานะ อันนี้จะเป็นพันที่อะไร พันที่แปดปะ มีอะไรวะ ห้า สองหมื่นห้าใช่ไหม สองหมื่นห้า ตอนนี้เหลือ อ่า หมื่นเจ็ดนะครับ ก็หมดไปทั้งหมดเนี่ยประมาณ แปดพัน เพื่อนๆจี้หนึ่ง ก็ถือว่าเกมรับได้อยู่นะ ไม่ถึงหมื่นก็ได้อยู่แหละ แต่มันจะออกไหมแค่นั้นแหละ ตอนนี้ โอเค ขออนุญาตไปเคลียร์คะแนน lucky ก่อนแล้วกันนะครับ มา แล้วผมเคลียร์เสร็จแล้วเพื่อน แต่ประเด็นคือ อันสุดท้ายเราเนี่ยจะหมดเท่าไหร่นะ มาดูกันเพื่อนๆ ก็ ขอละ ในร้อยเพชรนี้ได้ไหม ห้าสิบเพชรสุดท้าย แสง โอ้โห ไม่มีเพื่อน ตอนนี้คือจะเกิน แปดพัน แล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็เข้าสู่ พันที่เก้านะฮะ ไปดูกัน อะ ตีหนึ่งจะหมื่นหนึ่งเลยไหม ผมก็ เก็บเพชรเหนื่อยเหมือนกันว่ะตอนเนี้ย ทำเว้นแบบ โอ้โห จี้ละหมื่น ไม่ไหว การ์ดก็หมดเยอะ จี้ยังจะหมดเยอะอีกเหรอ ถามจริงเกม เฮ้ย แล้วมันเต็มไวจังวะ ดูดิเพื่อน ไวมาก หมายถึงเพชรอะผมไหลไวมาก ไม่ใช่จี้เต็มหรือว่าคานากี้นะ เพชรอะไหลไวมากตอนเนี้ย มาหน่อย เออ ปิดสักทีนึง โอเคครับเพื่อนๆ ก็ประมาณทั้งหมดเนี่ย แปดพันหก นะ เพื่อนแพงอยู่พอสมควรนะ ก็โอเคครับเพื่อนๆ เดี๋ยวของจี้นี้เดี๋ยวผมเอาไว้รีวิวในลีกแล้วกันนะเพื่อนว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวลองไปเล่นดูนะฮะ แลกแล้วเปล่าวะ เออ แลกกันละนะครับ อ่ะ เป็นหุ่นไล่กานะครับ ไทเทเนียมนะครับ ไป แลกมาแล้ว ปึ๊บ โอ้ย ออฟสวยอยู่นะ แต่รีออฟก็ดีครับ อ่ะ พอเราแลกอันนี้ เราก็จะ ไอพอเราได้หมวกเนี่ย เราก็จะได้น้ำยามาหนึ่งชิ้นเนาะเพื่อน แล้วน้ำยาเนี่ยเราสามารถนำไปทำเว้นต่อได้ครับ หรือว่านำไปแลกด้วยกล่องจี้ได้ แต่ผมมองว่าเราเอาไปแลก อืม โอ้โห ถ้าไฟปีศาจนี่ผมว่า เราต้องเสียเพชรอีกประมาณหมื่นหนึ่งว่ะ ถึงจะทำได้นะ อาจจะแลกแค่อันนี้มาเก็บไว้แล้วกันครับ โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากจริงนะ ไปแล้วบ๊ายบายนะครับเพื่อน ก็เดี๋ยวผมตัดให้แล้วกันคลิปนี้นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ เพื่อนใครทำเว้นก็ขอให้ไม่เกินแล้วกัน ผมไปแล้วนะฮะ